สวัสดีครับ ผมช่างไปจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ผมก็มีตัวเครื่องนะครับ เป็น Surface Pro เจ็ด นะครับ มาในอาการ ขึ้นโลโก้แล้วก็ตัดดับนะครับ ขึ้นแถบโลโก้ตรงนี้เป็นโลโก้ Windows นะครับ แล้วก็ ตัดดับลงไปนะครับ อาการนี้ก็จะ เกิดจากตัว ระบบชุด เอช เอ็ม นะครับ ที่อยู่ในตัว ซี พี ยู เนี่ยมันทำงานไม่ได้นะครับ พอมันตรวจสอบการทำงานที่ผิดพลาดแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวเครื่องมันมีอาการตัดดับไปนะครับ กระแสเนี่ยมันก็จะได้ประมาณ ศูนย์จุด ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะครับ จะไม่ไม่ถึง หนึ่ง แอมป์นะครับ ระบบ ซี พี ยู ยังไม่ทำงานเลยนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวบอร์ดอะไหล่นะครับ บอร์ดอะไหล่ของตัว Surface รุ่นนี้นะครับ ในชุดของตัว ที่มันมีปัญหาเนี่ยมันจะเป็นในชุดของตัวไฟ วี หนึ่ง อ่า วี หนึ่ง อะไรนะ พี พี วี หนึ่ง วี แปด นะครับ เป็นไฟ ไฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ ที่เข้าไปเลี้ยงในส่วนของตัว เอช เอ็ม นะครับ เอช เอ็ม ก็จะอยู่ในส่วนของตัว ซี พี ยู นะครับ ในชุดนี้มันมีอาการโหลดแล้วก็อาการช็อตอยู่นะครับทำให้ ระบบ เอช เอ็ม เนี่ยมันทำงานไม่ได้นะครับ พอระบบ เอช เอ็ม ทำงานไม่ได้มันก็ไม่ ไปสั่งเปิดการทำงานของตัว ซี พี ยู นะครับ ก็ทำให้เครื่องมันมีอาการติดโลโก้ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็มีอาการตัดดับนะครับ แต่ว่าอาการนี้มันก็ เป็นได้อีกหลายส่วนนะครับ ในส่วนของตัว เอส เอส ดี เสียนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นอาการนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้ามีอาการช็อตแบบว่าช็อต ห้า โวลต์นะครับ หรือช็อตในลายไฟที่เป็น ลายไฟเข้านะครับ ก็จะขึ้นโลโก้แล้วก็ตัดดับเหมือนกันนะครับ อาการนี้ก็ต้องไล่เช็คหลายๆส่วนนะครับ กว่าจะ เจอในส่วนของตัวอาการเสียนะครับ ของตัวรุ่นนี้ อันนี้ก็สามารถแก้ไขได้นะครับ ก็จบงานได้แล้วนะ เครื่องก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ ระบบ ชุด Wi-Fi นะครับ การปรับเพิ่ม ลดเสียงลดแสงนะครับ ระบบแบตเตอรี่นะครับ ก็ชาร์จมาได้ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ข้อมูลของลูกค้านะครับ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะนำเครื่องกลับส่งให้ลูกค้าได้ใช้งานนะครับเหมือนเดิม ยังไงก็ขอฝากร้าน Smile IT Service ด้วยนะครับ ร้านก็จะมีสาขาตามห้างมากมายเลยนะครับ สามารถเข้าไปดู location นะครับบนหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมจะเจอกันใหม่ในสดหน้าครับ สวัสดีครับ